มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังทำงานอยู่ คุณว่าทุกวันนี้คุณมีอุปนิสัยแห่งความสำเร็จในการทำงานหรือยังครับ
งานทุกงานธรรมชาติจะเป็นเช่นนี้เสมอนะครับ มันจะมีทั้งส่วนที่เราชอบ ส่วนที่เราไม่ชอบ ส่วนที่เราชอบเนี่ยก็ให้ถือซะว่ามันเป็นรางวัลชีวิตเป็นความสุขนะครับ แต่ส่วนใดที่เราไม่ชอบเนี่ยแทนที่เราจะรู้สึกไม่ดีกับมันหดหู่ใจกับมัน แล้วก็ท้อถอยกับมันนะครับ ให้เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นตัวเสริมเพิ่มปัญญาให้เรา
รายการคนตัวเบาวันนี้คุณพระสินจะมาให้วิธีการฝึกฝนอุปนิสัยในการที่เราจะทำงานอย่างประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยคู่แข่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มาจากตัวตนข้างในของเรา ในลำดับขั้นตอนในการสร้างอุปนิสัยของความสำเร็จเนี่ยก็มีด้วยกันสี่ขั้นนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือมีความรักในงาน ความรักในงานในที่นี้เนี่ยนะครับหมายถึงความภูมิใจ ในการงานของตนนะครับ การเห็นคุณค่าว่างานของตนเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้อื่นอย่างไรนะครับเป็นการให้เกียรติงานของตนเอง เมื่อตนเองได้กระทำงานนั้นแล้วเนี่ยก็เกิดความรู้สึกภูมิใจนะครับในหน้าที่ของตน อันนี้เรียกว่าการรักในการงานของตน ซึ่งจริงๆแล้วทุกงานนะครับมีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ทั้งสิ้น ไม่มีงานใดเลยที่เป็นงานเล็กนะครับ แล้วก็ไม่มีงานใดเลยที่เป็นงานใหญ่ เพียงแต่ว่าทัศนคติที่เรามองต่องานนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องมองให้เห็นจริงๆว่างานของเราเนี่ยมันมีคุณค่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบุคคลใดก็ตามแต่เนี่ยที่มีความรู้สึกไม่ชอบงานของตนนะครับ จะนำบรรทัดฐาน มาจากการที่ผู้อื่นมอง ที่จริงผู้อื่นมองงานที่เราทำนั้นนั่นเป็นเรื่องของเขานะครับ แต่ตัวเราไม่ว่าเราทำงานอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยเราต้องมีความชอบและความภูมิใจในงานของเราให้ได้ อันนี้คือข้อที่หนึ่งคือความรักในงาน ข้อที่สองก็คือเมื่อเรามีความรักในงานแล้วเนี่ยเราต้องมีเวลาในการ ทำงานที่ยาวนาน คือการฝึกฝน การงานใดๆจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากการเชี่ยวชาญ และความเชี่ยวชาญเนี่ยมันไม่มีทางลัดนะครับ ต้องลงมือทำบ่อยๆ ให้เวลาทำซ้ำๆสม่ำเสมอ จะเห็นได้ว่าทุกอย่างยึดโยงถึงกันนะครับ ถ้าเราไม่มีความรักในงานเนี่ยเราก็จะไม่ได้ให้เวลากับงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องทำข้อที่หนึ่งก่อนคือรักในงาน รักในงานเสร็จจึงให้เวลา ให้เวลาเสร็จจึงมาข้อต่อไปนะครับ คือทำงานอย่างเดียวไม่ได้ ต้องทำงานอย่างมีความสุขด้วย ก็คือเวลาที่เราทำงานเนี่ยครับ แทนที่เราจะทำงานด้วยความทุกข์ ความร้อนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนให้ตนเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานด้วยความสุข ด้วยความสนุกนะครับ ไม่ใช่ทำงานด้วยความวิตกกังวล ทำงานด้วยความโกรธ ทำงานด้วยความคาดหวังนะครับ แต่ให้ทำงานด้วยจิตที่เป็นกุศล ในข้อสุดท้ายก็คือเมื่อเราทำการงานใดๆเนี่ยครับเราจำเป็นต้องหาความรู้ในงานนั้นๆอยู่สม่ำเสมอ เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมากนะครับวิทยาการของปีที่แล้วเนี่ยมาวันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เก่าล้าสมัย เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับบุคคลอื่นที่ทำงานในสายงานเดียวกันการหาความรู้ใหม่ๆทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่อยู่ในวงการเดียวกับเราหรือว่าแม้แต่เรื่องตรวจสอบคุณภาพงานของเราว่างานของเราเนี่ยนะครับดีก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแค่ไหนมีข้อบกพร่องอะไรบ้างนะครับถ้าเราทำได้ในสี่ข้อนี้ครับการงานของเราชีวิตของเรามันจะก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยที่เราไม่ต้องมีจิตคิดแข่งขันกับผู้อื่นมากนักเพียงหันมาแข่งขันกับตนเองนะครับให้มากพอแล้วที่มากไปกว่านั้นก็คือทุกท่านจะต้องมีความเข้าใจโลกตามความเป็นจริงนะครับว่าการงานใดๆก็ตามที่เราชอบทำเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่เราพอใจที่จะทำ กับส่วนที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดเช่นสมมุติว่าเราชอบทำอาหารเราจึงเปิดร้านอาหารเราเป็นคนที่ชอบปรุงอาหารแต่เราอาจจะไม่ชอบพูดคุยกับลูกค้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าการเปิดร้านอาหารหนึ่งร้านเนี่ยมันจะต้องมีทั้งส่วนที่เราไปทำอาหารด้วยส่วนที่เราพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับบุคคลที่เข้ามาใช้บริการด้วยเพราะฉะนั้นงานทุกงานธรรมชาติจะเป็นเช่นนี้เสมอนะครับมันจะมีทั้งส่วนที่เราชอบส่วนที่เราไม่ชอบส่วนที่เราชอบเนี่ยก็ให้ถือซะว่ามันเป็นรางวัลชีวิตเป็นความสุขนะครับแต่ส่วนใดที่เราไม่ชอบเนี่ยแทนที่เราจะรู้สึกไม่ดีกับมันหดหู่ใจกับมันแล้วก็ ท้อถอยกับมันนะครับให้เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นตัวเสริมเพิ่มปัญญาให้เราคือให้เรากลับมาใช้สิ่งนั้นเนี่ยเพื่อพัฒนาปรับปรุงตนเองทั้งในด้านศักยภาพภายนอกนะครับแล้วก็ในด้านจิตใจของเราถ้าหากทำได้ทุกข้อตามที่ว่ามานี้นะครับหนทางแห่งการประสบความสำเร็จที่เราปรารถนาก็คงจะอยู่ไม่ไกล
สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องเอาชนะตัวเองจากภายใน ถ้าเราจะมีอุปนิสัยทำงานที่ประสบความสำเร็จ เราต้องรักในการทำงาน ให้เวลากับการทำงาน ทำงานอย่างมีความสุข และเราต้องหมั่นหาความรู้เพื่อเพิ่มเติมตัวเองอยู่เรื่อยๆ เพราะโลกมันเปลี่ยนไปและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา และคุณประสิทธิ์ก็ย้ำนะครับว่า ไม่ว่าจะทำการงานใดในทุกๆงานมันจะมีส่วนที่เราชอบและเราไม่ชอบ เราต้องเข้าใจความจริงนี้ แล้วเรามาฝึกฝนอุปนิสัยที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สี่ข้อเท่านั้นเองครับ ทุกความสำเร็จย่อมจะมีเบื้องหลังอยู่เสมอนะครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code ครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับ Lowland Nature Code นะครับที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนรายการด้วยดีตลอดมาครับ และขอบคุณคุณประสิทธิ์อินทวงศ์มากๆ และขอบคุณที่สุดทุกท่านที่รับชมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องนี้กันไปอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย